พูดท่านตัดไอ้น้องท่าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาโพสมาโพส เฮ้ยเฮ้ยนายเฮ้ยนอน
อาจารย์ให้ผม อาจารย์ให้
เฮ้ยนอนนอนนอน
โอ้ยพี่ให้โกงอ่ะ
ไปแล้วไทยว่ามีแหงแล้ว
มาเลยสีเหลืองจะมาไหมมาเลยจะมา
นี่นะครับ ลงแขกดำนา
สู้มาได้สู้แป้งเฮ้ย
ครับอันนี้รอบสองนะครับรอบสอง
สู้มาได้แล้วสู้อะไรสักสู้มาได้
รอบสองนะครับ
ไอ้ก้อนลูกกะก้อน ไอ้ก้อนลูก ก้อนหมดแหง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วไม่เสียไม่ล้มแล้ว ล้มแล้ว ห้ามเกินเชือก
บอมันหนังหมดแล้วไง มันมีไข่ดึงอ่ะ
ลูกลูกลูก
มันเลยไหลไง
ไปที่ไหนไกลอยู่ตรงกลาง
มันมีไข่ดึงแล้ว
มันหมดแล้วพี่มันความจริงแข่งแค่รอบเดียวพอแล้ว
ล้มแล้วล้ม
เฮ้ยมาอยู่เฮ้ยไทยล่มแล้วมาแน่นอนละ
ลากเลย
มา มา
ให้ล้มแล้วให้ล้มแล้วลากไป
ไทยล่มแล้ว
ดึงไป
เออมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
ไอ้
ไอ้ปิงลูกไอ้ปิงลูกอะ ไอ้เบล ไอ้เบลลูก ไอ้เบลลูกอะ
มาไทยมันล่มแล้วก็
ไอ้เบ ล
ล่มแล้วล่มแล้ว
ไอ้เบลลูก เออ
รอบสองรอบสอง
ชุดนี้นี่คือมดเลยนะนี่นะ
ตาหน้าตาหน้า
เอ้ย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 
บนเมฆกระจายบนเมฆไป เอ้ยบนมีกัน เจ๋งแล้วเจ๋งแล้วโอ้โห
พอบนมีหน้าเสาเนี่ย
นี่ของเฮาน้ำของเฮาน้ำ
ไปละคิวไปละคิวเถอะ
ของเฮาน้ำของเฮาน้ำ
เออป้าพลังมาของมีท่อไปละ
ของเฮาน้ำ ท่อไปท่อเฮ้ยออกลุ้นนี่หวะ ไอ้ท่อไป โอ้โหมาบิดให้ โอ้โหบิดให้ วิ่งกันโอ้โห ได้เลย
ร้อยเหรอร้อยยัง102
โอเค102เขาจะลื่นนะครับ เขาไม่ได้ลื่นใจเลยนะ วิ่งเอาด้วยกันเลยวิ่งด้วยกันมาเลยวิ่งมาเลยเอาละไปดูให้ดูเลย เอา102นี่สามนะสสก103ครับสสก103ครับ จะหัวจะท้ายได้หมดนะครับ หัวท้ายได้หมดครับ ลงเลยครับปีนี้102บอกต่อให้ก่อนนะต่อให้ก่อน เรียนเชิญส5ครับส5ผู้กองอัดครับมามอบรางวัลให้กับนักกีฬาด้วยนะครับ